อ่ะสวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Killing Floor นะฮะเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนเลยนะฮะ ผมนะฮะโจเนอร์คุงนะฮะจากรายการ Battle gamerTV นะฮะ ส่วนวันนี้ผมก็จะมา cast Killing Floor กันนะฮะไม่ได้ cast มาหลายเดือนหรือหลายปีก็ยังว่านะฮะ ก็คงไม่ได้ cast มาประมาณ6เดือนแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวนี้เราจะมา เล่นกันเลย เราอันดับแรกนะเราต้องหาห้องกันนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เล่นนานเราจำไม่ได้ ไฟล์นี่ โอเค มัน มีตัวไหนบ้างเนี่ย นี่วะนี่ไม่อันนี้ ผู้หญิงนี่ว่ะ วันนี้ โอเคเราไปเล่นกันเลย หา เอาด่านไหนดี เอา อ่ะด่านนี้โอเครอไปแป๊บหนึ่ง เฮ้ยมันรอนาน เฮ้ย เดี๋ยวรอไปสักครู่นะฮะเดี๋ยวมันก็มาฮะ รอ เดี๋ยวเรา จะ โอ้ยประสงค์เมื่อไรจะเสร็จเนี่ย โอ้ประสงค์โอ้โห จะมีอีก อันเดสเอาด่านที่อะไรเฮลมี เค F เส้นไทย ไอบาเซเมนบาซิเมน ด่านใหม่เอาไม่เคยเห็น โอเค มา ผมจะส่วนผมก็จะเล่น นะ อะไรวะ เอ้ยมันเลือกอาชีพไม่ได้อะ ไม่เคยเล่นนะด่านนี้ ยังไงก็ไม่เคยเล่นอะ มันคืออะไร เป็นโหมดหรือเปล่าเฮ้ยมีไซเรนมีไซเรน ไซเรน นี่ไซเรน อันนี้อะไรอะ โอ้ยเหี้ย เราเลือกอาชีพยังไงอะ งั้นไม่กลัว จุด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 ให้เลยฮะ เอายิงไหมครับตอนนี้ไก่กูโอ้โหไก่ ไซเรนกรีดแล้วนะจังหวะนี้เราเอาไงต่อ ไงต่อลูกกระจอกครับโอ้โหโอ้โหเอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือน น่าน เมื่อกี้รู้สึกว่าจะวิ่งไปชน Walker ใช่ปะอันนี้ ตัวอะไรไม่รู้ ไซเรนไซเรนยิงยิงยิง กูเกลียดเสียงกรีดอ้าวอ้าวไซเรนอีกตัวยิงดิ เออเออเออ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนกำลังชิวเอ้ยกำลังฮิวเออกำลังชิวโอ้ ในห้องมีอะไร มีซอมบี้ ซอมบี้เอา เอา เดี๋ยว อนาถจิตจิบหายเยสกูมาละ เอ้า มาเหอะ Berserk มา มันได้เป็นเลเวล1หมดเลยเหรอ เอ้ามีกูคนเดียวเล่น Berserk ไอ้สัส ไปเหอะช่างแม่ง ช่างเมี่ยง ก็ไปทางไหนเนี่ย คือไม่ต้องซื้อเกาะก็พอ ฟาวริตอ่ะฟาวริต เอ้ย Berserk แอค อ่ะซื้อแอคก็ได้ โอเค เกาะได้ไหม เกาะไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหจะซื้อเกาะก็ไม่ได้ซื้อ เจริญเถอะเราต้องอยู่กับเพื่อนไว้นะฮะ เฮ้ยมาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดี หวัดดี หวัดดี โอ้โหกูไม่สู้ละไม่สู้ละ กลับไปละโอ้โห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  ขาแม่ง โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยหลัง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  เฮ้ยตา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 ยกลัวแล้ว คิวได้3เอาแล้วไง เฮ้ยฝาดวอล์กฝาดวอล์ก โอ้โห แม่งไม่สงสารกูบ้างไอ้เหี้ยแม่งโดนลุมไม่มีใครช่วยกูเลย แม่งลุม ยิงกันใหญ่เลยครับตอนนี้ ไก่แม่ง มาดูไก่กันครับไก่ยิงผี เออ เออเออเออบูมือบูมือยิงท้องมันเลย ชิบหายโดดสิไอสัตว์ไม่โดดวะ อืม อืม ไปดูต้นทาง ไปครับไปครับ O M O M G O M G เออ <laughs> โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้รู้สึกจะเป็น walker นะ โอ้ย ยิงกันเข้าไป โอ้โห fast walk fast walk ผีนี่ถึงกับกระจุยเลยอ่ะ เออ โอ้โห ping ผมเยอะสุดแล้วนะเนี่ยเน็ตกลางอ่ะ เฮ้ยอีก18ตัวมึงฆ่าให้ได้ ไปนอนแล้วไปเย็บด้วยกันไหม รู้สึกว่าลูกซองเนี่ย มึงสงสารกูบ้าง เฮ้ย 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 นั่นมันขวานของข้าหรือเปล่า มันไม่ใช่ ขวานของข้ามีไหม ขวานของข้า โอ้ย ไอ้เหี้ย นี่ไง กูเจอขวานของกูแล้ว
Shift your asses, guys. Time's getting short.
แล้วก็ไปซื้อเกราะ โอ้ ขอบคุณที่ให้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย 400 เยเค คนรวย คนมันรวย ใครรวยครับ ตังละ ตังละ ตัง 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 อยากได้ตังอะ ตัง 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 อยากได้ตังอะ เฮ้ย
It was fun having you all, but you're
ไปนอนแล้วไปเย็บด้วยกันไหม โยนระเบิดไปเลย แตก แตก เออ โอ้โห ไซเลน ไซเลน เอา แหลกชิบหายเลย โอ้ย เกือบ เกือบ ฟันเขาให้ อือหือ กูไม่เล่น Berserk ละ <laughs> ไอ้เหี้ยด่านนี้มันเล่นยาก เอ้ยชิบหาย เอ้ยแม่งไม่ไหวละ โยนระเบิด ระเบิด โยนแม่งให้หมด โอ้ยโอ้โห ไปนอนหรือไปเยอะด้วยกันไหม แตกใส่หน้าโอ้โห เก่งไปไหนวะ แม่งเยอะชิบหายเลยอุ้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 ย กูไม่บูแล้วมึงถอยสิถอยถอย ถอยเอ้ย ยิงแม่ง ยิงเข้าให้ ก็ฮิวเข้าให้เออ แปดตัวเท่านั้น ใบไม้ไม่พันหล่นลงพื้น กูก็ต้องเสียเลือดอีสัตว์เอ้ย
Don't you?
Berserk มีอะไร
Not enough dosh for that one, hun.
งั้นไม่มี
Dosh for that one, hun. You'll need more money for that piece.
ไม่คิดจะมีให้กูเลย
Trees, sweetie. You'll
แค่นี้ ก็ไม่เคยเล่นด่านนี้ ก็ไม่เสียนอ่ะเข้าใจปะ
Stand still, you clown.
เข้าใจปะกูไม่เซียน เป็นล้านล้านนาทีได้ไหม ไปนอนแล้วไปเย็บด้วยกันไหม Shotgun ซื้อ กูจะเอา shotgun Shotgun ไป when I was born
It was fun having you all, but you're on your own for now.
คือเราด่านนี้สงสัยเราไม่ต้องใช้มีดแล้วล่ะมัน โอ้โหโอ้โห อัดเขาให้ อย่าอย่าถอยถอย ถอย ถอยถอย ถอย จ้วงให้จ้วงให้ จ้วง อ้าวไปไหนอะนะ ไหนกันนะ เอาเขาให้ เก่งนักอะโอ้ยมึงดูกูเก่งกว่าเก่งกว่าเว้ย เก่งกว่าเว้ยเก่งกว่าเว้ย เฮ้ย siren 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 เอา กระสุนหมด แหลกอีกต่างหาก อง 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 เออ เออ อืม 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 อืมโดด อืมอืม ยิงยิงช่วยกัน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  นี่ โอ้โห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  มีสตินะตอนยิงเนี่ย โอเค เย็ดเขาให้ จวงจวง มาเลยมาเลยกูไม่กลัวมึงหรอก กูโยนระเบิดบ้างไอ้ซับ โยนระเบิดกันบ้าง กระสุนหมดไอ้สัส น้องพี่น้องกับหัวใจเต้นดรัว
I like the big ones.
คือ เราขายขวานออกก่อน ขายขวานขาย ขาย ขาย
I'm trying to heal you, not shag you.
เล่นอะไรที่มัน
Gosh, grab it while it's hot.
เล่นอะไรแม่งที่มัน อลังการ
Stand still, you clown.
เอออะไรวะ
Loads of money.
ไม่ ได้เป็นเมดิก
It's raining money. Stay put while I heal you.
เอา ไฟ กูจะเผามึง กูจะเผามึง
That's some good stuff I sold you.
มากูจะเผามึง
Put it to good use.
มาเราจะมาเผาผีนะ
Watch it.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวที่กูเกลียดมาแล้วเอานี่อุ้ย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 
New mag.
ไม่รู้ จะเอาอีกสักกี่หน
Give me a sec, I'm reloading.
ใครก็ได้หิวให้กูบ้าง และทุกวัน แล้วแตกไหน กูลืมซื้อเกาะ ไอ้เหี้ยแล้วไง เฮ้ยชิบหาย เผาทีนี้กูได้คิวเป็น10อุ้ยอุ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
Give me a sec, I'm reloading.
เยี่ยนมืออ้าว ให้รีโหลดเองด้วย
Give me a sec, I'm reloading. Give me a sec, I'm reloading.
อะไรอะอะไรอะ อะไรแย่ ไอ้เหี้ย
Watch it, I'm reloading.
เป็นอาชีพที่อลังการนะไฟบักเนี่ย
Stand still, you clown.
ไม่ไหวเลยเนอะ reload reload แม็กสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้วเอ้า โอ้ย ไฟลุกเต็มเบย เผาแม่ง เผาเผาเผา เออ ไอ้เหี้ย
Lovely big guns.
โอ้โหเล่น
You're joking, right? <laughs> You ain't got the money for that one, babe.
Stand still, you clown.
<laughs> You ain't got the money for that one, babe.
มีอะไรที่เป็นแบบ อ่ะสำรองไว้
Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
มัน ไม่ควร
Stand still, you clown.
เราต้องเป็นผู้ดีทั้งหน่อยครับ ฉีดแม่งเอา มานี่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 ฉีดให้
Doctors and nurses time.
ผู้ดีอะผู้ดี อุ้ยกูยิงแม่งเลย เอา refresh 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 ไฟ งั้นเดี๋ยวนะ อย่าว่ามึงอย่าด่ากูนะ
I'm reloading.
กูไม่ว่าง
Cover me. New mag.
โอนด็อกโอนด็อกเข้ามาเอ้ย
Watch it, I'm reloading.
อ้าวไอเวนโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอเวน ไม่มึงน้อยกูอยู่ข้างหลังเลย ให้กูอยู่นี่ไม่ได้นะเว้ย เผาศพเผาศพ ค่อยโอ้โห damage มันเยอะเลยขนาดนี้ ตัวเลขขึ้น ให้กูชักก่อน เราต้องใช้อย่างประหยัดนะมันหมดง่าย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงมาจากไหนกูยังไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ชักชัก อุ้ยอะไรนักหนา อะไรนักหนา โอ้ยไอ้เหี้ย หลบมาหลบ มา
Watch it, I'm reloading. Stand still, I'm trying to help. Wait up, new mag in. Cover me, I'm reloading. Watch it, I'm reloading.
หลบได้เว้ยไอ้เหี้ย
Look like I'm nicking stuff. Give me a sec, I'm reloading.
ให้กูชักแป๊บหนึ่งได้ไหม
New mag. Reloading. Give me a sec, I'm reloading. Reloading. Cover me. Watch it, I'm reloading. I'm reloading.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว กูกะว่าจะไปบูสักหน่อย
Reloading. New mag.
ให้กูชักก่อนดิไอ้เหี้ย
Watch it, I'm reloading. Wait up, new mag in. Watch it, I'm reloading.
ตายตายกูตาย กูตายกูตาย อีกสองคนเท่านั้นมึงเป็นความหวังของทีมไอ้ เหี้ยเอ้ย
Wait up, new mag in.
ยิงนี่ยิงโอ้ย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  ยิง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  เออคอร์ดโบ
Do something or
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเออ
Something really big's coming.
Good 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 good
Stock up while you can.
good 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 เราเล่นเหมือนเดิมมะ
<laughs> You ain't got the money for that one, babe.
มาน่าจะเล่น ต้องไป เดมอนชั่นแล้วล่ะ
Okay, cash here.
เราต้อง
Someone grab it. What do you lot needed money?
You're joking, right?
Dosh, grab it while it's hot.
ลงซื้อนี้ ละ
Load the money. Okay, cash here. Someone grab it.
ไม่ต้อง ซื้ออะไม่ซื้ออะมีปัญหา
It's raining money. Money, money, money.
อ่ะเก็บนี้ไว้
Okay, cash here. Someone grab it. Dosh, grab it while it's hot. Load the money.
ให้กูบ้างไอ้เหี้ย มึงให้กูหน่อย โอ้ยตังค์ไม่มีแล้วครับ ขอบคุณ
I'll show you no mercy.
เออทำไมไม่มีใครวางระเบิดเลยวะ
Hold on a tick, I'm reloading.
เออ เออเออวางแล้ววางแล้ว
I'm reloading.
เหี้ยอะไรวะ
Cover me. No.
เราไปลาดตระเวนอู้หูอู้หูบรรลุแล้วบรรลุแล้ว ไม่ต้องมาแล้วกูบรรลุแล้ว ยิงก่อนไป
I'm reloading. Cover me.
หลบเร็วทุกคน หลบหลบหลบ ยิงแม่งให้ต่อยิงยิงยิงแม่งเบอร์ยิงแม่งเบอร์ยิงแม่งเบอร์ โทษทีทำไมตก
Watch it, I'm reloading.
ใช้ นี่แล้วกัน แม่งโคตรเจ๊งเลยไอชิบหาย แม่งไม่ reload ให้กูเลยนะ เกียนเมอร์ครับเกียนเมอร์อุ้ยอยู่นี่ก็ไม่บอกอยู่นี่ก็ไม่บอก ตายเป็นแถบ ไอ้สัส ยิงมันดิยิงยิงยิงโอ้โห เฮ้ยมันอ่อนแรงแล้วอะ มึงคือความหวังของทีม โอ้เดี๋ยวเราไปดูโอ้โห บอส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 ข้า บอสของข้า ไม่เล่นโว้ย กูเล่น KFC อ้าว แพ้เลย พวกมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยขนาดเพียงตายเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับเจอกัน part หน้านะครับ